ที่ลอนดอนราคาหนึ่งแสนกว่าบาทต่อเดือน มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้กันนี่จะพามาดูห้องนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยกำลังจะจองเพื่อเข้ามาเรียนที่ลอนดอนนะคะ นี่คือสภาพของห้องนะคะ layout ก็จะประมาณนี้เลยเป็นห้องขนาดสตูดิโอห้องนะคะจะเป็นแบบ
ตัว
full furnish ก็คือมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมและที่สำคัญก็คือห้องนี้เนี่ยมีระเบียงแบบ
และ
Juliet balcony นะคะ Juliet balcony ก็คือระเบียงแบบหลอกๆนั่นเองทุกคนไม่สามารถเดินออกไปได้ห้องน้ำนะคะก็มีความกว้างขวางมากนะคะ
ห้อง
แล้วก็มีส่วนในโซนของห้องอาบน้ำแล้วก็มีที่กั้นเป็นแบบกระจกนั่นเองที่สำคัญเหมาะกับน้องๆผู้หญิงเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเก็บของได้เยอะมากเมื่อกี้สักครู่อาจจะเห็นกระจกนะคะ
และ
คือกระจกเนี่ยข้างในสามารถเก็บของได้นั่นเองกลับมาดูห้องครัวกันดีกว่าห้องครัวเนี่ยเลิศมากเพราะมีการ
เรา
built-in และก็มีเครื่องล้างจานด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นในโซนของตู้เสื้อผ้านั่นเอง คือแบบมีที่ใส่ของเยอะมากและมีหลายตู้เวอร์เห็นของรกนะคะ
ที่
ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นของผู้เช่าเก่า คือผู้เช่าเก่าเนี่ยจะหมดสัญญานะคะ เราก็เลยต้องมาทำการถ่ายทำเพื่อให้น้องคนไทยผู้เช่าใหม่เนี่ยมาดูว่าสภาพห้องเป็นยังไงนะคะและตัวนี้คือเลิศมาก
และ
ตัวปรับไฟแล้วก็ปรับอุณหภูมิในห้องนะคะ แล้วก็นี้ยังมี laundry สามารถซักผ้าอบผ้าภายในห้องได้เลยส่วนที่ปังที่
ส่วน
luxu ของที่นี่นะคะ ก็คือในส่วนของจิมนะคะ จิมเนี่ยจะมีความ luxu มากคือใหญ่มาก แล้วก็อันนี้นะคะเราก็จะไม่ถ่ายติดคนนะคะ เพราะว่ามีคนเล่นเนาะ มีส่วนของเอ่อเครื่องพิลาทิสนะคะ แล้วก็มีส่วนของโยคะสระน้ำนะคะ
มี
แล้วก็ยังมีห้องทำสปาส่วนตัวนะคะ คือแบบเลิศที่นี่เนี่ยใกล้สถานีรถไฟนะคะ
เวอร์
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังใกล้มหาลัยคิงคอลเลจอีกด้วยสนใจหาที่พักที่อังกฤษทักแบ็คคอมมาเลยค่ะ
ไทย